ครั้งแรกที่โรเมเนียบุคาเรสต์สวยมาก งานแต่งงานของพี่แจ็คนะครับผม เดี๋ยวเจอกัน เพื่อนบินมาจากทั่วโลกเลย
ใช่ มงลง
Miss Grand Romania ธีมเป็น Star Wars Stormtrooper ต้อนรับเราแล้ว
พร้อมแล้วกับ Star Wars ตอนนี้นะ เราอยู่ที่ร้านอะไรนะพ่อ
นูเซอร์เอ็ดครับผม
Nusr-Et นะคะ
Salt Bae
Salt Bae ที่ดีแลนชอบมาก
นั่น
ๆ แล้วก็ sprinkle sprinkle sprinkle
ตัวจริงอยู่ด้วยวันนี้
ตัวจริงมานะคะ
Daily
Dean's Plus. Yeah.
Here we go, off to Romania.
โรมาเนีย แล้วลอนดอนก่อน
แล้วนั่นก่อนแวะ
ลอนดอน
วันสองวัน โรเมเนียเป็นประเทศหนึ่งที่ไม่เคยไปเนาะ เคยไปปะ
ไม่เคย
ไม่เคยไป
ดราคูล่าไปดูดราคูล่า
เอาไปทำอะไรที่นั่น
ไปงานแต่งงานของญาติ
งานแต่งงานของพี่แจ็คนะครับผม เดี๋ยวเจอกันที่
แจ็คเจแจ็คเจซารีนา
Bucharest. Let's go. Hi there, is it the right one?
Is it?
Yes, it is. Thank you very much. Here we go.
We're here.
For you. Full English breakfast. Baked beans make you fart. Baked beans are good for your heart. The more you fart, the better you feel. Baked beans are unreal.
อะไร
ครั้งแรกที่โรเมเนียบุคาเรสต์สวยมาก
กำลังตะลึงกับความสวยแล้วก็ลืมถ่ายวิดีโอสวยมาก
รู้เลยว่าทำไมเขาเรียกว่า Little Paris นะครับ มีความคล้ายมากกับเมืองปารีส เก่าแก่มากแต่ละตึก มีโบสถ์มีแบบถนนคนเดิน
Are you ready? ดูนะทุกคนดูนะ
<laughs> มันก็บินอยู่ มันก็กลัวอยู่ มันนึกว่าหมาจะไปกัดมัน <laughs>
วันนี้อาจจะไม่ได้ไปปราสาทแดร็กคูล่าเพราะว่าเขาบอกว่าไกล ประมาณ 2 ชั่วโมงหรือ 3 ชั่วโมง ทริปนี้น่าจะอ้วนค่ะ เมืองเขาสวยจัง โคตรได้ feel เลยนี่
Gotta
ยังไงคะสองคนสามีภรรยาคู่นี้ มาเที่ยวที่ร้านวานโก๊ะเหรอจ๊ะ
แวนโกะครับ
หวานแหววเลยนะดู โอ้ <laughs> ร้านนี้ชื่อวานโก๊ะนี่ <laughs> Enjoy ดู หวานแหววกันสองคน
อืม
ป้าเต้ยของหลานๆ
พี่เต้ย
<laughs> ห้องเก็บแต่ก่อนก็คือเป็นห้องเก็บของมีค่า เงิน
Security box
เป็น security box ที่ไม่มีโอกาสได้ลงมา เพราะนี่เราเดินมาข้างล่าง เดี๋ยวเราเดินกลับขึ้นไปข้างบน แต่นี่เราลงมาที่ vault นี่อ้าว ปิดประตูใส่เรา
ไม่ใช่
ว้าวฮัลโหล
กระดาษ memo ข้างล่างนี่ก็เป็นของแล้วก็อันนี้ก็เป็นเก็บเงินมา
โอ้ นี่เป็น safe box
Museum อะค่ะบางทีเราก็มา
นี่คือที่ที่เขาเก็บของมีค่าทั้งหลาย
ก็มี deposit
ว้าว โอ้ยเจ๋งอ่ะ เป็นแบบห้องทั้งห้องแบบโหคนเก็บเยอะมากเลย
เป็นเอานั่งในนี้หรือว่าข้างนอก
อันนี้คุณอะไรนะคะ
เมย์ค่ะ
คุณเมย์นะคะ เป็นคนไทยที่อยู่ที่นี่ ตรงนี้มันยังไงนะคะ
อันนี้ก็จะเป็น former bank อะค่ะอันนี้ก็เป็น original vault ค่ะ เป็นเซฟเก่าค่ะ ก็ประมาณ 200 กว่าปีอะค่ะ วิคิด
สองร้อยกว่าปี
ใช่ค่ะ original ประมาณ80%นะคะ
นี่มีกุญแจด้วย
ทุกอย่างก็ยัง เป็น original อยู่
กุญแจ แล้วก็เปิดมาเก็บของ
บางอันก็เปิดไม่ได้
อ๋อ
มันจะมีบางตู้ที่ยังมี
deposit
deposit box อยู่ เนี่ยค่ะ
อ๋อยังมี deposit box อยู่ข้างใน
ใช่ค่ะ แล้วก็จะใส่จิวเวลรี่ใส่โกใส่
อ๋อ
money อะไรข้างใน
ว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าว
ก็จะเป็นเหมือน museum แต่ว่าเรา turn เป็นค็อกเทลบาร์
เป็นค็อกเทลบาร์
ข้างหลังเป็นอะไรจ๊ะ
ตอนนี้อยู่ที่ Parliament ค่ะ มันคืออะไรนะ Parliament
Parliament House ก็รัฐสภา
รัฐสภาของที่
ของโรมาเนีย
โรมาเนีย ตึกสวยมาก
บูคาเรสต์
แล้วข้างในเป็น artwork
Museum เบาๆ
สวย ใช่
ไปไหนต่อดี
ไปกินหนม
กินอะไรดีจ๊ะ
ไปกินหนม
ที่นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องขนมปังนะ รู้สึกว่ามันอร่อยมาก เรากินโดนัทกินพวกแพนเค้กอะไรไปแป้งค่อนข้างจะดีนะ
ใช่
โรมาเนียนี่ชอบไหมรู้สึกว่าดีไหม
ชอบอากาศดีมากค่ะ
อากาศดีมาก
อากาศดีมาก
เป็นเมืองที่แปลกในเมืองดราคูล่าเราไม่คิด
แต่เราไม่ได้ไปดูปราสาทดราคูล่าเพราะไกลมาก 3 ชั่วโมงขับรถไป
มันค่อนข้างจะไกล
ไปกลับ 6 ชั่วโมงไกลมากค่ะ
ซึ่งเราก็ได้แต่อยู่ในเมือง แล้วก็จริงๆที่มาก็คือเพราะว่า
ไปงานแต่ง
งานแต่งของ Cousin Jack กับสาวซารีนาสาวสวยโรมาเนีย
Yes.
นะบินกันมาเยอะเลยคนเพื่อนๆแจ็คมาจากออสเตรเลียมาจากสิงคโปร์มาจากเมืองไทยรวมแล้วประมาณ70 คน
ใช่ เยอะมาก คือผ่าน immigration คือทุกคนต้องทัก เจ้าหน้าที่ต้องทักว่า มางานแต่งงานของซารีน่ากับแจ็คเหรอ
ถือว่าเป็นงานใหญ่ระดับประเทศ
ใช่
แต่ว่าช่วงบ่ายนี้เราจะได้ไปที่งานโบสถ์
มาก ใช่แล้ว
ซึ่งคิดว่าน่าจะสวยมากเพราะว่าโบสถ์มันเก่าแก่ แค่เมื่อวานที่เราเห็นนะแบบเล็กๆก็ยังแบบ
เล็กๆ แต่ 300 ปีคือสวยมาก
ขลังสุดๆอยากดูนะแล้วกลางคืนเป็นยังไง
กลางคืนเป็นไงงานกลางคืนก็เป็น Star Wars
งานกลางคืนงานกลางคืนงานกลางคืน แจ็คเป็นคนที่บ้า Star Wars มาก ใช่ไหมแต่เขาเคยจัดวันเกิดเป็นธีม Star Wars มาแล้ว
เป็นธีมเลเซอร์
อันนี้เป็นงานแต่งธีม
เลเซอร์
Star Wars นี่ก็ไม่ธรรมดา
ไปดูกันค่ะ
Let's go.
ฮัลโหลสุดหล่อ
Yeah โบสถ์งานแต่งแจ็คซารีนาสวยมาก
สวยมาก
ใหญ่ไม่รู้เก่าแก่กี่ปี แต่น่าจะเป็นร้อย
เป็น100 ปี
เพื่อนบินมาจากทั่วโลกเลย
ใช่ ที่นี่สวยมาก สวยมากจริงๆ เนาะ
ใหญ่ยิ่งใหญ่
ว้าว
เราก็ออกไปข้างนอกเราก็เสีย
ยังไงเหรอ เอ๊ะเหรอ โอ้ยไปปิกนิกกันดูสิ ไปปิกนิกกันเหรอ ป้าเตยป้าเตย
Hello.
ฮัลโหล ดิแลน โบสถ์สวยมาก ที่สุด สวยมาก เดี๋ยวพี่เตยยืนอยู่ข้างหลัง มงลง มงลง
Miss Grand Romania
มิสแกรนด์โรเมเนีย
Serena
สวยสุดๆ เราแต่งงานใหม่อีกรอบไหม
โอ้โห
<laughs> ไม่ หรือว่าสองคนนี้แต่งกันดีเนี่ย สองคนเนี้ย
ปีหน้า10 ปีแล้วนะจ๊ะ
<laughs>
เตรียมไว้เลยนะ ปาร์ตี้ที่ไหนดี
ยายพาเที่ยว อ้าว บ๊ายบาย
บ๊ายบายกันยอนบ๊ายบาย
บาย
บายนี่ได้สิก็บ๊ายบาย
บาย บ๊ายบาย
<laughs> รถเข็นไปแล้ว รถ
แก้มแดงสุดๆเลย ดูดิ ดูแก้ม <laughs> เป็นลิงแล้ว
เป็นไงคะคุณสไตลิสต์
เหนื่อยมากเลยอ่ะนี่แก้ผ้าแล้วแก้ผ้าแล้ว
แก้ผ้าแล้วอุ้ยแก้ผ้าแล้ว
แก้ผ้าแล้ว
ขอโทษค่ะคุณผู้ชมหันแพนกล้องมาไม่ทัน
ผมไม่เห็นเลย ดูว่า
นี่จะไปงานแต่งงานต่อ reception ตอนเย็นที่เป็น Star Wars นะคะ
อ๋อไม่
แล้วชุดพี่เต้ยอยู่ไหนชุดพี่เต้ยอ่ะ
อยู่ในถุงแล้ว
เฮ้ยเด็ดสุดเด็ดสุด
เอาในถุงเดี๋ยวต้องให้พี่เต้ยใส่ให้ดูอันนี้เขาเป็น
เด็กน้อยมาก
อันนี้ชุดแบบยัง
อันนี
ไม่แปลง้ร่าง
มา
พี่แมทแต่งตัวเป็นใครคะ
เฮ้ยไม่ใช่นะ แต่งตัวเป็น โอบิวัน
โอ้ไม่หวาน ดูนะคะมี detail รองเท้าเขาด้วยนะคะนี่ผูกขาผูกขา
ถุงด้วย นี่เออใช่ ต้องเอาฝั่งนี้ขึ้นไปด้วยปะ
แล้วพี่เต้ยไม่ใส่ชุดไปเลยอ่ะ
ไม่เอา
แล้วเราเต็มยศแล้วเหลือพี่เต้ยคนเดียวพี่เต้ยแค่สวม
ชุดมัน ชุดเหมือนเด็กน้อยมากเลยเดี๋ยวไปใส่ที่นู่น
ไปแล้วค่ะ
ชุดพวกเธอดูปกติกว่าฉันเยอะ
ไม่ปกตินะดูนี่นี่
เอาตังค์ต้องไปนะคงไม่ต้องนะ
ดิฉันก็ไม่ปกตินะคะดูทรงผม
คงไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
สลับกันละสลับหน้าที่กัน
ยูโรนี่ต้องคุณแอลเลยนะ
ใช่
นี่คนอื่นมีชุดฉัน
ดูสิคะกัน
อันนี้แปลกกว่าเพื่อนไง
บ้าไม่มีหรอ
ชุดนี้ไม่มีคนอื่นใส่นะจ๊ะ
ไม่มี ถึงงานฉลองของพี่แจ็คแล้วคืนนี้แน่นอนธีมเป็น Star Wars Stormtrooper ต้อนรับเราแล้ว
โอ้โหโอ้โห พร้อมแล้วกับ Star Wars นะคะ Your wife is so beautiful.
Here everything is soft and.
พ่อไม่ไหวแล้ว Say bye. Good night Romania. Good night Romania. พรุ่งนี้ไปลอนดอนแล้วจ้า Bye. Bye.
จบแล้วงานแต่งงานของแจ็คเซรีนาที่โรเมเนียบูคาเรสต์ไปต่อกันไหมกลับบ้านไหมกลับไปหาลูกไหม
อยากกลับจากนี่กลับไปหาลูกแล้ว แต่ว่าต้องแวะลอนดอนก่อน
ต้องแวะลอนดอนเหรอ แต่เราก็บินกลับไปหาลูกได้เลยไม่ใช่เหรอ
ตรงนี้บินไม่ได้ ตรงนี้จะบินยังไงล่ะ
ก็บินสายการบินอื่นไงบินต่อเดียวก็ถึงบ้านแล้ว แต่เราจะไปลอนดอนทำไมล่ะ
ช้อปปิ้ง
จบค่ะ เจอกันที่ลอนดอน
ถึงลอนดอนแล้วก็ต้องกินอะไรคะ
สโกนลอยมาเลยจ้ะ
ลอยมาเลย
มันจะตกไหมเนี่ย
ไม่น่าตกนะ
ของดีของดี Afternoon tea ตอนเที่ยง เรารอไม่ไหวก็เลยกินก่อน
กินก่อน ก่อน main course อีกนะคะ นี่เป็น raisin ก็คือเป็นลูกเกดแล้วก็แบบ plain plain ไหนกินให้ดูสิคะ ใหญ่ไหม
อร่อยมาก เอามา
ว้าวว้าว
กินเองหมดดีกว่า
<laughs>
ไม่แบ่งละ
ตอนนี้นะ เราอยู่ที่ร้านอะไรนะพ่อ
นูเซอร์เอ็ดครับผม
Nusr-Et นะคะ
Salt Bae Salt Bae นั่นเอง
Salt Bae ที่ดีแลนชอบมาก ๆ แล้วก็ sprinkle sprinkle sprinkle
ตัวจริงอยู่ด้วยวันนี้
ตัวจริงมานะคะ เป็นไงคะ อร่อยไหมคะ
แจ่ม
แจ่ม Yum yum. Good? Is it good?
อร่อยอร่อย
Very good, very good.
Very good. Huh?
It's a little bit salty.
Yeah,
A little bit salty.
but you get with the Salt Bae.
<laughs> ส่วนของเราเป็นปลา ปลานะแม่
Clean clean นะคะ
What's that? Is that ice cream?
Yeah, it's vanilla ice cream, Turkish ice cream.
Wow, wow, wow. หมู <laughs> ว้าว <laughs>
วิ่งลอนดอน อากาศดีก็อย่างนี้แหละ เย็นสบาย 13 องศา ยาวๆ เหงื่อแทบไม่มี ในมันในมัน Let's go.
เป็นไงคะช้อปปิ้งของพี่แมททั้งนั้นเลย
ไม่ใช่ของกูเลย แล้วทำไมมายุโรปทุกครั้งต้องเป็นอย่างนี้ เป็นคนแบกกระเป๋าให้
อ้าว อ้าว คุณแข็งแรง
ไม่ได้ดูวิวอะไรเลย แบกกระเป๋าอย่างเดียวผจญภัยกันต่อครับ ทริปนี้สองคนลุย UK วันนี้เรามาไหนจ๊ะ
บริสตอลบริสตอ
บริสตอลครับลง
ล มาหาคุณย่าของพี่แมท
คุณย่าครับ Great Grandma ของเด็กๆนะครับ เราอยู่ที่ Station Temple Meads เดี๋ยวจะขึ้นแท็กซี่ไปที่บ้าน Grandma จูนนะครับ อากาศดีไหมจ๊ะ
อากาศดีสุด
Oh yeah, you want don't get the pollen. Come closer.
Yeah. Yeah, it's like, yeah.
ๆ <laughs> อากาศดีมาก
Okay ไหมจ๊ะ I can hear the bees. Hear the bees. Ah, Uncle Gary's here with the little blooming. What is this tree again?
It's called variegated regalia.
Okay. <laughs>
<laughs> Very long name.
That's the.
Yeah.
We're at Grandma's house. Hey, Grandma June. How you doing? Sleepy?
<laughs>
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 แล้วมาเยี่ยมคุณย่าหน่อย
คุณย่าอายุเท่าไหร่แล้วนะปีนี้นะคราวที่แล้ว
90 กว่า 92
อ่ะเดี๋ยวนะใช่ 92 แล้วก็เดี๋ยววันเกิดก็คือ มิถุนาวันที่ 8
8th of June. How old are you this year, Grandma?
8th of June.
Pardon?
How old are you going to be this year?
92.
92 this year.
92 in June, yes.
Amazing. June 8th.
June 8
92.
วันนี้รอบนี้มาโดยที่ไม่มีเด็กๆนะคะ
แวะมาเยี่ยมแวะมาเยี่ยมวันหนึ่งคิดถึง
<laughs>
นี่เลย Grandma June ชอบดู Daily Deans แน่นอน
Grandma จูนชอบดู Daily Dean
You miss Demi and the kids?
Yeah.
Yeah. <laughs> They send their love.
Nice. Yeah, very nice to watch that on television.
กำลังจะบินกลับกรุงเทพแล้ว คิดถึงลูกนี่เรา
ไปหาเด็กๆ
ห่างจากลูกกี่วันนะ
8
8 วันมาก นานมากอะคิดถึงปะ
มาก See you soon.
See you in Bangkok, guys. โอเค ครั้งแรกที่เราได้นั่งรถไฟมาที่กรุงลอนดอนปกติจะนั่งรถมาเพราะมากันหลายคนใช่ไหมสองคนลุยได้
เป็นไง
รถไฟสบาย กูแบกเป๋าอยู่คนเดียว
โน่นรถไฟ โน่นรถไฟถึงแล้ว ไปแล้วนะ Say bye bye to mommy.
Recharge recharge กลับไปหาเด็กๆนะ
หาเด็กๆแล้วคิดถึงสุด
ถึงมากไหม
ๆ มากที่สุด
แต่ก็โอเคนะ8 วันก็อยู่ได้ ได้อยู่กันสองคนมันก็เสียวดี
เสียวดี
สนุกดีสนุกดี ที่นั่งสบายนะ ชอบ เอออย่างนี้ดีกว่า
มันคิดถึงที่สุดเลย กอดกันยังกอดกันยัง หอมกัน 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 หอมกัน
Yes, I'm jumping in with you. Mm. Mm. ฮัลโหล
Someone with wobbly tooth.
โอ้ยยังไม่หลุดเหรอ ฮัลโหล
ยังค่ะ They ask every day คุณอุ๋ย when is it gonna come out? <laughs> Like, I don't know. I mean
Did you miss us, Demi?
อะไรก็เสีย